โอ้มาละสิบบ่
แม่นสามมัดสาวพัน
โอ้สาม
อ๋อ
เก๋เตะ
สำบายดีและสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเที่ยวพี่น้องเอ้ยทั้งวันเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่าวปีเตอร์มาครั้งแรกเนาะ มาฮอดสุยพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นสุยเนาะบ่าวปีเตอร์ก็เคยเห็นในคลิปกับ อัน YouTube เขาเนาะแต่บ่าวปีเตอร์มาสัมผัสตัวจริง ว้าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยความสวยความงามมากๆเลยพี่น้องไปรับชมเลยพี่น้อง เป็นสะพานนะพี่น้อง โอ้โฮพี่น้องความสวยความงามนะพี่น้องเนาะ อยากให้ชมบรรยากาศพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงพี่น้องสี่โมงแลงเนาะบ่าวปีเตอร์ก็มาแต่สวรรค์ ไปหลักสามสิบห้าแวะมาก็มา ก็เลยเห็นสุยก็เลยแวะมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี และทุกๆท่านได้รับชมพี่น้อง โอ้โฮนี่ก็พระองค์ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลยตอนนี้ นี่พี่น้อง นี่ จะเป็นเขื่อนนะพี่น้องเขื่อนใหญ่มากพี่น้องเป็นสุยเนาะเขากั้นน้ำอยู่หม้องนี้พี่น้องเอ้ย ว้าเป็นทะเลเลยพี่น้อง โอ้โฮบ่าวปีเตอร์ก็ขี่รถอ้อมมาแต่พู้นเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง งามขนาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสาวๆเนาะมาถ่ายรูปพี่น้อง นี่เบิ่งสาวๆถ่ายรูปเซลฟีกันพี่น้องเอ้ย นั่นจะโซนนั้นจะเป็นร้านอาหารนะพี่น้อง โซนนั้นจะเป็นร้านอาหารพี่น้องเอ้ย ป๊าด บรรยากาศพี่น้อง อืม ลมพัดเย็นดีพี่น้องเอ้ย บ่าวปีเตอร์ก็เสียวแล้วเนาะย้านตกพี่น้องบ่าวปีเตอร์ก็ยืนอยู่นี่เนาะพี่น้อง นี่ถ้าจะปล่อยน้ำหม้องนี้เนาะถ้าน้ำหลายจะล้นนี่แหละพี่น้อง ถ้าจะเป็นยามแลงเนาะจะมีร้านอาหารแถวนี้เนาะตั้งโต๊ะขายพี่น้องเอ้ย แถวนี้เนาะ แถวนี้ตั้งโต๊ะขายกับแบบกับข้าวกับอะไรเนาะพี่น้อง ว้าว
ไปลงมามามา
ฮะ
ไปแกนจะโต๊ะมาขึ้นไปยังไง
บ่าวปีเตอร์ก็ตื่นเต้นเด้เนาะพี่น้อง
ดาบสามไม้
โอ้โฮ
แบบให้เห็ดตีน
บรรยากาศพี่น้อง
เออบ่เห็นแห้งนะ เห็นอย่างนี้เลย เอาใส่แล้วกัน
สุยในเมืองหยังนี่ ฮะ
เราเห็นตอนนี้เมืองจะพอดแข่งสวรรณเขต
อันนี้สุยอยู่ที่เมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
เอาเฮ้ยตอนนี้
เป็น
ไม่เห็น
กระต๊อบกระท่อมนั่นก็จะเป็นร้านอาหารนะพี่น้องเนาะ
เออเห็น ทางให้ได้คือของ
ทางพู้นจะเป็นร้านอาหารคือกันเด้อพี่น้อง
เห็นอยู่แต่ว่าให้เห็นหลายกว่าบินนี้ค่ะ
ว้าวิวสวยงามดีพี่น้องเอ้ย
เอาไปคือที่
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยจะมาเที่ยวก็เที่ยวสุยได้เด้อพี่น้องอยู่ เมือง เมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะ ว้าน้ำเย็นแห้งพี่น้องเอ้ย
ย่าน แข็ง
ว้าว นี่นะพี่น้องเนาะ พากันถ่ายรูปเซลฟี่กันนะพี่น้อง ว้าว
แดดแห้ง อยู่บนแล้วอย่าถ่ายตาแดด แดดเลย พอดีว่าทำนั้นนะ
ใจเอ๋
น่ะมันมืด มันมืดเลย มืดแสงขึ้น แสงก็มันทาง ขนาดแสงก็ไม่
ตอนไปเต็มรถเนาะตอนมาก็ประมาณแค่ห้าคนเองพี่น้อง ตอนไปเป็นสิบ ก็มีวัยรุ่นกันเนาะวัยรุ่นมา มาชมบรรยากาศตรงนี้เนาะวัยรุ่นแบบผู้บ่าวผู้สาวพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะพี่น้องเนาะ แต่นี้จะเป็นร้านอาหารพี่น้อง ขายกับข้าวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องก็เอาถังเอากาแฟเนาะถังน้ำมันมาทำโต๊ะหนังพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอด Amazing เลยนี่ พี่น้อง นี่โอ้เห็ดโต๊ะหนังพี่น้องเอ้ย มา นั่งมาเซลฟี่กันเนาะ นี่พี่น้อง โครงสร้างมีแต่เหล็กเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนนั้นจะเป็นร้านอาหารเด้อพี่น้อง ก็มากินชมวิวพี่น้องเลย อันนี้น่าจะ นี่น่าจะมีคือกันนะพี่น้องเนาะ นี่ร้านอาหารพี่น้อง มันเป็นทะเล ทะเลสาบทะเลทรายหรือบ่ฮู้กันบาปีเตอร์ก็มาครั้งแรกเนาะ เป็นซุยเนาะเป็นเขื่อนใหญ่ ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเขื่อนนี่ อืม น้ำนี่ลึกประมาณเกือบ สิบเมตรเลยพี่น้องเนาะ อาจจะกว่านั้นก็ได้นะเพราะว่าปีเตอร์กับบ่ฮู้ข้อมูลด้วยกัน โอ้ เหมือนเป็นน้ำทะเลเลยพี่น้องเอ้ยทะเลจืดเนาะก็ว่าได้เนาะทะเล อยู่ที่สปป.ลาวเนาะพี่น้อง ขนาดต้นไม้อยู่ฝั่งพู้นพี่น้องเอ้ยรอบๆเลยป๊อด เป็นเกือบ สาม สี่ ห้า กิโลนี่เนาะพี่น้อง ความกว้างเนาะพี่น้องเนาะป๊อดโต เป็นยามแลงเนาะเป็นกระท่อมกระท่อมเนาะ กระท่อมทำใจแฮะ <laughs> เป็นกระต๊อบ ฝั่งนี้วิวสวยนะพี่น้อง จะเป็นกระท่อมนะพี่น้อง ขัวเนาะ ยกมือ ยกนิ้ว ยกมือหน่อย เดินไปเดินมาตกซะแล้ว
เดินถอยอีกถอยอีกตกน้ำ เฮ้ ดีแล้วมันบ่ดีแล้วมันยาน้ำนะพ่อ เฮ้
มากับลุงเนาะมื้อนี้ลุงพาเที่ยวพี่น้อง ที่ก็เดินจอดรถเนาะ
โอ้คนหูแต่ว่าเลิกเอา ย่านน้
นี่พี่น้องวิวเนาะ
ตรงบ่ ตรงก่อน
สวยขนาดเลยพี่น้อง
โคนมันเต็มรถ
ไปชมให้ลูก
ว้าวนี่จะเป็นร้านอาหารโซนนี้พี่น้อง
ยืนดีๆนี่นั่งถ่ายรูป
มองนั่งเล่นเนาะชมวิวพี่น้องเลย
เอ็ม
นี่จะเป็นร้านอาหารเนาะด้านในเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
นี่จะเป็นด้านในพี่น้องเป็นกระท่อมนะเป็นแถวกันนะพี่น้อง
แม่มดู
โซนนี้จะเป็นโรงจอดรถนะพี่น้องนะ
หนึ่งสองสามนี่
นี่โรงจอดรถนะพี่น้องกว้างขวางมากๆเลยพี่น้อง ข้างนอกจะเป็นร้านอาหารนี่เนาะพี่น้อง ข้างนอกจะเป็นร้านอาหารอีกเนาะ
น้ำเขาเข้าไป
โอ้มีร้องเพลงคาราโอเกะพร้อมแถวนี้เนาะ
บูมันละสิบบ่
แม่นสามพันสามพัน
เก๋สุด
ป้าวิวสวยเลยพี่น้อง บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับบาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับ มาเที่ยวซุยพี่น้องซุยเนาะ อยู่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง ไปเที่ยวมืดมือมื้อนี้